โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำส่วนราชการร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กกลุ่มเปราะบางณศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2567 เวลา 11 นาฬิกา ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 6 ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีนำส่วนราชการกลุ่มสภาเกษตรกรจังหวัดลพบุรี และหน่วยงานต่างๆ ได้ไปจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่เด็กกลุ่มเปราะบาง ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 6 ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งเด็กนักเรียนที่นี่เป็นเด็กกลุ่มเปราะบาง ซึ่งมีความบกพร่องทางสติปัญญา ทางการได้ยินและเด็กออทิสติก มีจำนวนนักเรียน 60 คน ซึ่งมีครูและพี่เลี้ยงคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งนี้จึงเป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญา และทักษะ จำเป็นเฉพาะความพิการ ควบคู่กับการฟื้นฟูสมรรถภาพ รวมทั้งสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน จัดสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นๆ ทางการศึกษาให้แก่โรงเรียนรวมในจังหวัดลพบุรีทั้งนี้ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษาให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขโดยไม่เป็นภาระต่อสังคมได้ปกติตามศักยภาพ โดยอาหารที่นำไปเลี้ยงเด็กๆในวันนี้ ได้ใช้ทุนทรัพย์ของผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีในการเลี้ยงอาหารกลางวัน ซึ่งมีเมนูอาหารประกอบไปด้วยไก่ทอดไส้กรอก นักเก็ต ไก่ข้าวผัด ในส่วนของหวานได้แก่ไอศครีม ทั้งนี้ในกิจกรรมดังกล่าวได้มีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 33 จังหวัดลพบุรีมาร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆอีกด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน